คุณจักรภพคิดว่าอเมริกาอยู่ในขาลงแล้วหรือยังครับเพราะว่า
อืม
นี่กลับไปเรื่องแคมเปญของทรัมป์ที่บอกว่า Make America Great Again ก็คือคือเอาเข้าจริงตัวสโลแกนในตัวเองมันก็เป็นการชี้หรือยอมรับว่าอเมริกาไม่ได้
ใช่ครับใช่ อันนี้น่าคิด
great แล้วถูกต้องมาทำให้ great again
ถูก ถูกถูกตอนนี้เขาพูดว่าเกรด
ไม่ได้ยิ่งใหญ่ถูกไหมครับเออขาลงแล้วหรือยังครับในฐานะ
ผม
ซูเปอร์พาวเวอร์อันดับหนึ่งของโลกครับ
ผมว่าเริ่มแล้วผมว่าเริ่มแล้วนะครับคือคือผมเนี่ยก็
อืม
ชอบโมเดลอเมริกันยอมรับนะในอดีตที่ผ่านมา
ครับตอนตอนคุณจักรภพไปศึกษาที่จอห์นฮอปกินตอนนั้น
ก็ไปเรียนหนังสือไปอะไร เราก็คิดว่า
ตอนนั้นยังอยู่ขายัง top of the world อยู่ใช่ไหมตอนนั้นป
ยังโอ้โหตอนนั้นีรู้สึกว่ามองภาพไม่ออกอะว่าจะจะจะไปยังไงแต่ปรากฏว่าตอนหลังๆเนี่ยเราถึงได้เห็นว่าเอางี้ครับเอาเอาว่าดูจุดไหนดีกว่าเพราะพูดไปเดี๋ยวมันจะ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 
ว่าใครจะมาแข่งกับอเมริกา ครับ ครับ ครับ
จะเฟ้อไปเอาเป็นจุดๆผมคิดว่าจุดที่อเมริกาลงมากคือเรื่องเทคโนโลยีสารสนเทศ
อืม
ซึ่งขนาดมีซิลิคอนแวลลีย์ขนาดให้อิสระเต็มที่เนี่ยแต่พอหัวเว่ยก็เลยไป
อืมอืม อืม อืม
นะหลายเรื่อง
อืม
คือไอ้ศึกการขโมยเทคโนโลยีพัฒนาเทคโนโลยีมันคู่กันไป
ครับ
ครับ
ซึ่งเท่าที่ผมสังเกตเนี่ยอเมริกาพ่ายทั้งคู่คือทั้งขโมยและทั้ง
อืมอืม
พัฒนา นะฮะอันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยสหรัฐอเมริกามีการผูกขาดกับไต้หวัน
อืม
อืม
ไต้หวันนี่จะผลิตพวกชิปสำคัญสำคัญ
อ่าอันนี้เขาเก่งอันนี้
ครับ
เนี่ยส่งให้
เขาเก่งพวกชิปส์เขาเก่ง
เราก็ไม่ไว้ใจใครยกเว้นไต้หวันและไต้หวันก็เป็นผู้ผู้อยู่ใต้อุปถัมภ์อเมริกาในทางการเมืองก็เรียกว่าล็อกกันไว้หลายขั้นแต่ปรากฏตอนหลังอินเดียก็ทำได้ดีกว่า
ครับ
อืม
อินเดียก็สามารถทำซอฟต์แวร์แล้วส่งให้ไกลได้ดีกว่าอย่างอย่างนี้อีกอุตสาหกรรมหนึ่งซึ่งซึ่งซึ่งอาจจะฉีกไปนิดหนึ่งอย่างเรื่องยากับเวชภัณฑ์เนี่ย
อืม อืมอืม
ปรากฏว่าวัคซีนคราวโควิดที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยอินเดียผลิตกันหมดเลย
อืม
และอเมริกาก็ใช้ยุโรปก็ใช้
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่ามาตรฐานไม่ถึงมันก็ไม่รู้จะเถียงไง
อืมอืม
เพราะเดิมทีเนี่ยเอาอย่างยาเมืองไทยนี่ที่มันแพงอยู่ก็เพราะว่ามันอยู่ภายใต้กลุ่มอุตสาหกรรมฝั่งอเมริกาอย่างเดียว
จดลิขสิทธิ์
อย่างเดียวใครจะไปขอใหม่นี่ยากที่สุดลุงบรื้อก็ทราบดี
อืม
มันเลยไม่สามารถจะมีการแข่งขันได้อย่างสมบูรณ์แต่นั่นเรื่องของเรากลับมาที่อเมริกาผมคิดว่าอันที่หนึ่งเนี่ยอเมริกาปล่อยให้จีนเหนือกว่าในบาง sector เช่นเทคโนโลยีสารสนเทศอันที่สองเนี่ยผมคิดว่าคนอเมริกันเองเนี่ยมีความมีความขัดแย้งภายในสูงมากผมดูจากเรื่อง random shooting
อืม
เรื่องการยิงกันนะ
อ๋อ
ครับ
ครับ
ยิงในโรงเรียนยิงในหมู่เพื่อนร่วมงานเนี่ยเราก็เห็นมานานนะคุณประวิตรแต่ว่าผมว่าช่วงสองสามปีที่ผ่านมามันถี่มากนะ
ครับ
อืม
มันเหมือนกับคนอเมริกันมันเกลียดกันเองอะเหมือนกับว่ามันมันมันทำไมไอ้กลุ่มนี้มันได้มากกว่ากลุ่มนี้กลุ่มนั้นกลุ่มนี้ผมคิดว่ามันเป็นการทำให้มันมันทำให้ความอ่อนแอมันเกิดขึ้น
อืม ครับ
และจุดสุดท้ายที่ที่นึกออกตอนนี้ก็คือว่าผมคิดว่าพูดได้ง่ายคืออันนี้ก็เป็นเรื่องต้องเถียงกันนะคือระบบการปกครอง
อืม
จีนเนี่ยบอกว่าเอาทุนนิยมมาเลี้ยงเป็นลูกอะ
ครับ
แล้วเอาคอมมิวนิสต์กำกับไว้อีกทีโดยพรรคนะ
อืม
แต่อเมริกาบอกไม่ใช่มันกลับข้างกันทุนนิยมสิคือตัวกำหนดตลาด
อืม อืม
และกำหนดรัฐบาลด้วยว่าจะเล็กจะใหญ่ผมว่าคราวนี้มันเป็นการตัดสินตรงนั้นด้วยนะ
อืม อืม
ในแง่ของว่ารัฐบาลใหญ่หรือรัฐบาลเล็กเนี่ยคุณภาพชีวิตคนจะดีขึ้น
อืม
อืม
กับอีกจุดหนึ่งที่มันมีการวิเคราะห์เหมือนกันคุณจักรภพว่า
อืม
เอ่อเหมือนการเลือกครั้งนี้มันเป็นการเลือกที่คนอเมริกันจะได้เลือกอนาคตตัวเองว่าต้องการจะอยู่แบบไหน
อันนี้เห็นด้วยอันนี้เห็นด้วยมันคงเป็นอนาคตสองข้างเลยแหละใช่ไหม
เอ่อซึ่ง อ่า
อืมค่อนข้างแตกต่างกันชัดเจน
ที่ไม่เหมือนกันอย่างสิ้นเชิง
ซึ่งซึ่งซึ่ง
อืม
อันนี้ก็มีการคุยกันว่า
อืม
ตัวเลือกครั้งนี้คือทรัมป์กับแฮร์ริสเนี่ยมันมีความชัดในแต่ละแบบ
ฮะ
อืม
ก็คือว่าทรัมป์มีความชัดในเรื่องที่พี่ประวิตรก็พูดไปเหมือนกันว่าเขาขายเรื่อง นโยบายเศรษฐกิจว่าเขาจะทำให้อเมริกากลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งอ่ะก็คือ
อืม
ไม่ไม่เขาเขามีเขามีโทนเสียงว่าเขาจะไปเป็นอันธพาลเลยล่ะเรียกว่าเรียกว่าไปนักเลงเลยล่ะ
เรื่องปากท้องนั่นแหละ
เออยังไงก็ได้เพื่ออเมริกาอยู่รอด
อืม
อ่า
เขาใช้โทนเสียงนี่เลย
อ่าแต่ว่าในในมุมของแฮร์ริส
อืม
ซึ่ง นโยบายกว้างๆมันก็อาจจะยังไม่ได้มีอะไรเด่นชัดมากแต่ว่าโอเคในแง่ด้วยความเป็นเดโมแครตด้วยด้วยความเป็นแฮร์ริสด้วยเนี่ย
อืม อืม
คนก็อาจจะมองว่าเป็นตัวแทนของ คุณค่าที่เกี่ยวกับประชาธิปไตยคุณค่าเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนอะไรประมาณอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งมันเป็นมันเป็นความชัดระหว่างแฮร์ริสกับทรัมป์ทีนี้การที่คน
น่าจะมากกว่าน่าจะมากกว่า อืม
เลือกทรัมป์ถ้าดูจากคะแนนล่าสุดมันมองได้ไหมว่ามันเป็นการชี้เห็นว่าเนี่ยคนอเมริกันเลือกปากท้อง มากกว่าเรื่องของ
ไม่อีกคุณประวิตรพูดตอนแรกไง
อ่า
เวลามันอาจจะไม่มากพอที่เขาจะสร้างขั้วด้านนี้ผมผมมองในแง่ดีนะ
อ๋อ โอเคโอเค
อืม
ถ้านานไปจะค่อยซึมเฮ้ยแบบทรัมป์เนี่ยมันแก้ปัญหาเหมือนเหมือนยาแก้ปวดอะ
อ๋อแป๊บเดียว <laughs> โอเค
เสร็จแล้วโรคก็ยังอยู่ต่ออะ
เออเออ
อืม
เขาอาจจะมีเวลาคิดอะนะ
อืม
ไม่รู้เหมือนกัน
เออ เออมันอาจจะ
นี่ไปสองร้อยสามสิบแล้วนะครับล่าสุด
ใช่
อ่า
ซึ่งขาดอีกแค่เออสี่สิบเท่านั้นนะครับที่จะสู่เอ่อ to win ก็คือเป็นผู้ชนะซึ่งเป้าคือ
รู้สึกเราสองคนเหมือนนั่งอยู่ headquarter ของแฮร์ริสแล้วก็ <laughs> แล้วก็นั่งกังวลใจ
<laughs>
อืมอืม
เออ
เราควรต้องเป็นกลางมากกว่านี้หน่อยไหม
ไม่ไม่แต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 ่คุยได้นะครับเพราะเป็นแต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่ชวนชวนคุณประวิตรแล้วก็ชวนคุณจักรภพคุยก็คือว่า
ครับ ฮะ
อันนี้ถ้าจากการสันนิษฐานนะคือผมก็ยังไม่ได้เห็นตัวข้อมูลแบบชัดเจนคือ ถ้ามองจากคะแนนที่ทรัมป์ได้เนี่ย
อืม
ส่วนหนึ่งคืออาจจะได้จากคนที่เรียกว่าคนสูงวัยหน่อย
อืม
เพราะว่าคนกลุ่มนี้นะครับจากข้อมูลที่ผมดูมาคือว่าเขาเป็นคนที่รู้สึกว่าเบื่อกับสงครามแล้ว ไม่อยากให้อเมริกาลงทุนกับสงครามอีกแล้ว
อืม
ซึ่งทรัมป์จุดหนึ่งก็เหมือนกับว่าเขาก็จะไม่ได้สนับสนุนตรงนั้นอะไรประมาณนี้ชัดเจน
เขาไม่สนับสนุนการจ่ายเงินสหรัฐ
ใช่
นอกสหรัฐ
อ่า
นะแต่ถ้าใครอยากทำสงครามก็ทำไป
อ่า
จะขายให้
แต่ฉันแต่ฉันไม่อ่าแต่ฉันไม่
เขาไม่ได้ห้ามนะเขาไม่ได้ห้ามนะ
ไม่ฉันไม่เป็นสปอนเซอร์
หนุนนะ
คือ
ก็
อ่า
ถ้าไม่ชอบสงครามเนี่ยคงไม่หนุนให้เยรูซาเล็มเป็นนครหลวงของอิสราเอล
อ่า
คือสร้างเงื่อนไขให้มันดื้อๆงั้นน่ะเหมือนอังกฤษกับอเมริกาฝรั่งเศสหลังสงครามโลก
ครับ
อืม
อยู่ดีแบ่งแผนที่ตะวันออกกลางให้ทะเลาะกันอ่ะ
อืม
อืม
ผมผมมองงั้นนะ
อืมซึ่งจุดนี้มันเลยทำให้ทรัมป์เนี่ยคว้าคะแนนคนที่เป็นเรียกว่าคนยุคสงครามเย็นอ่ะ
อืม
ซึ่งปัจจุบันก็ส่วนใหญ่ก็ older หมดแล้วคือแก่หมดแล้วเนี่ยเขาเลยเลยคว้า
อืม
แต่ที่น่าสนใจกว่าผู้อาวุโสคือเขาได้เสียงเด็กด้วย
กลุ่มนั้น อันเนี้ยกำลังจะถามต่อคือการว่าทรัมป์เนี่ยได้แก่ไปเลย
เออ
แล้วก็ได้เยาวชนไปเลยซึ่งตรงเนี้ยอันนี้ผมสันนิษฐานของผมเองนะอาจจะผิดก็ได้แต่ดูจากสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นเราจะเห็นว่าเทรนด์เนี้ย ในยุโรปบางประเทศเริ่มมี คือคนรุ่นใหม่
เลย
ไอ้อย่างในเยอรมันล่าสุดแม้อาจจะเป็นรัฐเล็กแต่มันมีข้อมูลเหมือนกันว่าในการเลือกตั้งแบบท้องถิ่นน่ะผลปรากฏคือว่า
อืม
เยาวชนน่ะไปเลือก ฝั่งอนุรักษ์นิยม
เออบางทีนีโอนาซีเลย
ประมาณอย่างนั้นนะเพราะเขารู้สึกมีความกังวล
อืม
เรื่องของภัยคุกคามจากผู้อพยพ
ก็
อืม
ครับ คืออยากจะขยายความนะ
อืม
อันนี้อันนี้เมื่อประมาณเดือนกว่าได้คุยกับอาจารย์ปองขวัญ
เออ อันนี้แลกเปลี่ยนกันอ่า อ่า อ่า
สวัสดิภักดิ์นะครับที่เพิ่งจบปริญญาเอก
ครับ จากอเมริกามา
เมื่อไม่ไม่กี่เดือนมาที่แล้วจากสหรัฐอเมริกา
อืม
ที่แคลิฟอร์เนีย อาจารย์ปองขวัญบอกกับผมว่าเนี่ย เวลาเดินตามท้องถนน
อืม
ที่เมืองไทยที่กรุงเทพรู้สึกปลอดภัยกว่าที่แคลิฟอร์เนีย
โอ้
โอ้
นะฮะคือ ความรู้สึกไม่ปลอดภัย เพราะคนจนคนตกงานคนที่อยู่ตามท้องถนน
อืม
อันนี้เป็นเรื่องหนึ่ง แล้วก็แน่นอนครับ scapegoat หรือแพะรับบาปก็คือผู้อพยพ
ก็โดนโยนให้ผู้อพยพ
คนโดยเฉพาะผู้อพยพที่เข้ามาอย่างไม่ถูกกฎหมาย หรือไม่ได้ register ไม่ได้อยู่ในระบบ คนเหล่านี้ก็ถูกมองว่าเป็นคนที่เอามาแย่งงาน
อืม
คนอเมริกัน
อืมอืม
นะครับโดยเฉพาะคนชั้นกลาง ชั้นแรงงาน
ครับ
blue collar
อืม
และทรัมป์ก็สัญญาถูกไหมครับว่าวันที่เขาเป็นประธานาธิบดีวันแรก
จะ deport เลย
ไม่ใช่ deport ธรรมดาใช่ไหมคุณจอ
อืม
จะเป็นการผลักไส
ครั้งใหญ่อ่า
คนเข้าเมืองผิดกฎหมายที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐอเมริกา
ใช่
แล้วจริงๆหนังสือ New York Times ฉบับวันอาทิตย์ที่ผมอ่านเนี่ยก็มีการวาด scenario ด้วยว่า
มีเรื่องนี้เหรอ เออเออ
แน่นอนครับ New York Times ก็เชียร์แฮร์ริสอยู่แล้วตั้งแต่หน้าแรกจนหน้าสุดท้าย New York Times ฉบับวันอาทิตย์ที่เขียนแบบวาดภาพมีคอลัมนิสต์คนหนึ่งวาดภาพไว้แบบน่ากลัวเขาบอกลองนึกภาพวันนั้นนะครับเขาบอกว่าคน เป็นแสนจะถูกตำรวจจะบุกเข้าไปในที่ในโรงงานนะต้องนึกภาพนะครับแล้วก็ร้านอาหารหรืออะไรก็ตามแต่ที่มีผู้ที่ทำงานผิดกฎหมายอ่ะผิดกฎหมาย quote unquote ทำงานอยู่หรือพักอาศัย แล้วก็ไปรวบตัว แล้วก็จะต้องสร้างแคมป์เป็นคุกชั่วคราวนะครับส่วนฝั่ง liberal หรือฝั่ง pro Democrat โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ที่เป็นนักศึกษาก็จะออกมาประท้วงทรัมป์ก็จะพร้อมที่จะใช้กำลังเข้าไปปราบ
อ่า
มันจะเกิดความโกลาหลแบบใหญ่มาก
โอ้
ตรงนี้ผมคิดว่าเป็นประเด็นที่อ่อนไหวที่สุดนะและสัมผัสใจที่สุดในการเลือกตั้งครั้งนี้คือเรื่อง immigrant คือผู้เข้าเมือง คืออย่างที่คุณประวิตรพูดครับคือว่า ประเด็นเนี่ยมันอยู่ที่ว่าสหรัฐยังคงเป็น ที่พึ่งสำหรับ คนยากคนจน คนที่กระเสือกกระสนคนที่หนีการกดขี่บีทาจากทั่วโลกได้ไหม นั่นคือคำถามหลักนะ
ใช่
ถ้าไหวก็แปลว่ารับไหว แล้วสามารถจะปรับเศรษฐกิจตัวเองให้ให้รองรับช่วยเหลือเขาได้แต่ถ้าหากว่ารับไม่ได้แล้วคนในบ้านตัวเองก็เกิดความรู้สึกว่า
ครับ
โมโหขึ้นทุกวันเจ็บใจขึ้นทุกวันไม่ไหวขึ้นทุกวันเนี่ยแล้วเขาคือคนที่เจอรัฐบาลไม่ได้เจอเขาได้เจอทุกวันทุกหัวถนน
ไม่ไหวแล้วเออ
มันก็กลายเป็นความรู้สึกทีนี้ไม่แบ่ง generation ละคนแก่ก็เจอเด็กก็เจอถูกไหมในปัญหาเดียวกันผมอยากให้ย้อนนึกถึงตอนเท็กซัส
ใช่
อันนั้นเจ็บปวดแทบตาย คือตอนทรัมป์เนี่ยฝ่ายเสรีนิยมก็บอกว่า มันเรื่องอะไรที่จะไปผลักไสเขาคนอย่างนี้มาหนีร้อนมาพึ่งเย็นไอ้เราบอกว่ามันมันรับไม่ไหวแล้วไอ้เราอีกฝั่งนะเอาละประเด็นก็มาอยู่ที่ว่าชายแดนจะเอายังไง border control ใช่ไหมจะเข้มแข็งหรือจะอ่อนแอใช่ไหมมันมีประเด็นตามมาจากแนวคิดขั้นต้น
อืม จ้ะ
ว่าจะเอาเขาหรือไม่เอาเขาเนี่ย ปรากฏผู้ว่าการรัฐเท็กซัสถ้าจำได้เนี่ยทำสิ่งที่เจ็บแสบที่สุดเลย เขาบอกว่าเท็กซัสไม่เห็นด้วยกับการปล่อยเข้ามาหมายถึงว่าคนที่ไม่มีใบอนุญาตตามกฎหมายนะ
ครับครับ
ถ้าเรียงคิวเข้ามาถูกต้องก็โอเค แต่นั้นมันจะเข้ากันนานๆคนนานๆคนมันจะมันเป็น flux อย่างเงี้ย ปรากฏนิวยอร์กบอกไม่ได้ ต้องเห็นแก่คน
อืม อืม
ปรากฏเท็กซัสบอกนี่เท็กซัสอยู่ชายแดนนี่นิวยอร์กอยู่นู่น ไอ้นี่ติดเม็กซิโกไอ้นั่นติดแคนาดา
อ่าฮะ
ไอ้นิวยอร์กบอกเอางี้เอ้เท็กซัสบอกงี้ จะเอาคนที่เข้าเมืองมาใส่รถ
ส่งไปนิวยอร์ก
ทัวร์จำได้ไหมใส่รถบัสเป็นขบวนแล้วส่งไปทิ้งที่นิวยอร์ก
เอาไหมไม่เอา
ขอโทษนะเหมือนทิ้งขยะเลยนะ
ครับ
ไปทิ้งเอาไว้ เดี๋ยวนี้เพื่อนผมอยู่แถวถนนหลักๆในนิวยอร์กอย่าง Fifth Avenue อย่าง Times Square เขาบอกไปไหนก็จะมีแต่
อืม
เพราะว่าเขาก็มีโรงแรมให้อยู่ เขาไปเช่าโรงแรมเลยนะไล่พวกนี้อยู่
อืม
แต่ว่า
อืม
คนเรามันมีแต่บ้านมันมันอยู่ไม่ได้ มันก็ต้องมาทำมาหากินมาขายของแล้วมันก็เกิดสภาพโทษนะเหมือนสลัมใหม่
ครับ
นี่ถ้ามองจากมุมของคนที่เป็นผู้ดี
อ๋อ
ครับ
เก่า หรือว่าชนชั้นกลางเก่า
อ๋อเขาเรียกคนจนเมืองเหรอ
คนจนคนจนใหม่ซึ่งมาจากปัญหาการตัดสินทางด้าน
อ่า อ่า
นโยบายการเมือง
อ่า
โทษถ้าใช้คำไทยแบบที่ด้านลบก็คือคนต่างด้าว
อ่า
ใช่
ใหม่
เอางี้นึกภาพเงี้ยสมมุติว่าเกิดมีผู้อพยพจากประเทศเพื่อนบ้านเรามาอยู่ที่ชายแดนอยู่ค่ายเราสมัยสมัยก่อน
ครับ
แล้วจู่ๆมีคนเอารถเนี่ยไปรับแล้วมาเอาปล่อยไว้ที่กลางเซ็นทรัลเวิลด์เลย แถวนั้นเลยเนี่ยเพลินจิตเลยเนี่ยนะ ก็จะต้องเกิดการปะทะกันทางความคิดปะทะกันทางด้านการมีชีวิตอยู่
ใช่
ในอเมริกาเนี่ยถึงขั้นนั้นกัน เพราะนั้นเนี่ยประเด็น immigration เนี่ยจึงกลายเป็นเรื่องใหญ่มาก
อืม
แล้วเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องเล็กสำหรับไทย เพราะเราก็มีเรื่องเมียนมาเราเหมือนกัน
ใช่
นะเรื่องนี้ก็ต้องคิดให้ดีว่าตกลงเนี่ยขีดแห่งความทนได้พูดงี้แล้วกัน ของคนในบ้านนะนะมันแค่ไหน
ครับตัวเลขอย่าง Homeland Security เนี่ยประมาณ
อืม
สิบเอ็ด ล้านคนตอนนี้
ไอ้คิดดูสิ
อันนี้คือตัวเลขทางการนะ
ใหญ่กว่าบางประเทศอีกอะ
สิบเอ็ดล้านเอ่อ
ใช่ประชากรเยอะ
ใช่ไหม
โอเคประชาแต่โอเคประชากรอเมริกา
เยอะกว่าบางประเทศ
มันไม่ใช่เรื่องเล็ก
มันก็ไม่ได้เล็กเท่าไทยประชากรอเมริกาคือประมาณ สามร้อยสามสิบสี่ล้านในปัจจุบันแต่ก็ถือว่าเยอะ
อืม
แต่อันนี้คือตัวเลขเป็นทางการอาจจะมีที่เรียก undocumented
อ่าแอบแอบแฝงอ่าตัวเลขแฝง
ที่ไม่รู้อีก
ครับ
อะไรประมาณเงี้ย
นะฮะอันนี้ก็จะเป็นปัญหาหนึ่งแล้วก็ นางกามาแฮร์ริสเนี่ยพอดีในฐานะรองประธานาธิบดีเนี่ยจริงๆได้ได้รับผิดชอบเรื่องนี้ แล้วทรัมป์ก็โจมตีเสมอบอกว่าเนี่ย
ใช่
เพราะคุณนั่นแหละใช่ไหม
เธอน่ะมันล้มเหลวที่จะ
อ่า
หยุดยั้งการเข้ามาในสหรัฐอเมริกาของผู้ อพยพผิดกฎหมายหรือที่ไม่ได้ผ่านกระบวนการที่ถูกต้องตามกฎหมาย
มันเลยทำให้เกิดสภาพแบบนี้ อืม
ผมขอขอเปลี่ยนอีกประเด็นนิดนะความจริงก็ต่อไปแหละ
ครับ ได้ได้
ผมผมมีความรู้สึกตั้งแต่ต้นนะไม่ใช่มาพูดตอนใกล้จะรู้ผลนะผมคิดว่าทางกามาลาแฮร์ริสเนี่ย แนวทางการหาเสียงของเขาเนี่ยขึ้นอยู่กับบุคลิก
อืม
แล้วก็สิ่งที่ว่าไอเดียอุดมคติเนี่ยมากไป
อืมอืม อืม
คือพูดง่ายๆว่าเขาเวลาฟังเขาเนี่ยเราน้ำตาไหลนะเขาพูดถึงการต่อสู้ของพ่อแม่เขาแม่เขาเป็นอินเดีย
อืม อืม
เอ๊ะหรือพ่อเป็นอินเดียแม่แม่เป็นอินเดียแม่เป็นอินเดีย
อินเดียแม่แม่อินเดียครับ
แล้วก็กลับเข้ามาสู่ความอเมริกัน pursue สิ่งที่เรียกว่า American Dream อะไรต่างๆก็ยังจับใจคนอยู่ แต่ปัญหาก็คือว่าทรัมป์เนี่ยจะลงมาถึงสิ่งที่เป็นปัญหา คือทรัมป์เนี่ยมาจากฝั่งปัญหากมลาแฮร์ริสมาจากฝั่งอุดมคติ แล้วพยายามจะมาเจอกันไอ้ปัญหาว่าเวลาไม่พอก็เรื่องหนึ่ง
อืม อืม
อีกเรื่องหนึ่งผมคิดว่า กมลาแฮร์ริสไม่มีประสบการณ์ทางการเมืองมากพอ
อืม
ที่จะโน้มน้าวจิตใจคนเชื่อได้ว่ามันสามารถจะปฏิบัติได้จริงแล้วเขาจะมีความสุข
อืม
คือพูดง่ายๆว่าถ้าพูดตรงๆคือว่าเขายังเชื่อ American Dream แต่เขาเชื่อว่าไม่ใช่ของคนผิวขาวแล้วไง
อืม
American Dream เป็นของคนอื่นที่ไม่ใช่ผิวขาวแล้ว
อืม
ซึ่งส่วนหนึ่งถ้าจะว่าไปอันนี้มันก็เป็นเรื่องพูดยากอย่างคนเอเชียสมัยก่อนเข้าไป และแอฟริกันอเมริกันที่เข้าไปตอนหลัง หรือคนที่มาจากเม็กซิกันเป็นฮิสแปนิกเนี่ยเขายอมรับค่าจ้างเท่าไหร่ก็ได้
อืม
เขาไม่ได้สนใจค่าจ้างว่าต้องชั่วโมงละเท่านั้นเท่านี้สิบห้าเหรียญเนี่ยนะเขาไม่ได้สนใจนะเขาขอให้มีงานทำก่อน
อืม อืม อืม
เพราะว่าสิ่งที่มันเป็น infrastructure หลักของบ้านเมืองเนี่ยมันดีกว่าบ้านเขาอยู่แล้ว
อืม
ครับ
ผมเคยถามแรงงานอินเดียปากีสถานในดูไบนะ
ครับ
ผมบอกว่าค่าจ้างก็ถูกกดขี่จะตายทำไมไม่อยู่บ้านตัวเอง
อืม
อืม
แล้วเขาตอบในสิ่งที่ผมเซอร์ไพรส์คือเราไม่ได้เป็นเขาหรืออะไรไม่รู้เขาบอกว่า เงินมันอาจจะน้อยจริง แต่หนึ่งอยู่ที่นู่นไม่มีงานทำเลย เป็นศูนย์บาทหนึ่งนะ
อ๋อ
สองเขาเดินมาทำงานถึงแม้จะเป็นย่านเศรษฐีไม่ใช่ของเขาเขามารับใช้ แต่ถนนก็ยังสวย ดอกไม้ก็ยังสวย เขาได้มีความสุขไปด้วย
อืม
คือคือเราเราไม่ได้เคยมองตรงนี้ไงว่า
อืม
วิถีชีวิตก็สำคัญนะไม่ใช่แค่มาหาเงินนะเขาก็ถือว่าเขามีความสุขอยู่ในเมืองสวย
อืม อืม
ถึงไม่ใช่ของเขาแต่เขาก็หายใจชื่นอกชื่นใจไปด้วย ผมผมเลยเอาความรู้สึกนี้มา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 ดูในอเมริกา
ถ้าลองมาจับดูว่าเออ
อืมว่าปัญหามันก็คือว่าคนที่มาใหม่รู้สึกว่ายังไงก็ได้ให้อยู่ได้ มันก็พาให้ค่าจ้างแรงงานเนี่ยต่ำลงโดยเฉพาะตลาดมืด ในขณะซึ่งคนซึ่งรักษาฐานะตัวเดิมเนี่ยรักษาไม่อยู่เพราะเพราะชีวิตความเป็นอยู่มันสูงไปแล้วอะเหมือนคนเคยเงินเดือนสูงอ่ะมันก็คุ้นเคยกับอาหารเสื้อผ้าความเป็นอยู่ที่สูง แต่คนที่มาใหม่เนี่ยพร้อมจะเริ่มจากขั้นต่ำเพราะนั้นมันก็เลยทำให้ดึงค่าจ้างแรงงานต่ำลงมา ในขณะที่เงินเฟ้อสูงขึ้น ปัญหามันเลยกลายเป็น ทนกันไม่ได้ละก็เลยเอาทรัมป์มาขวางไว้ก่อนถูกผิดไว้อีกเรื่องหนึ่ง
อืม ซึ่งซึ่งคนอเมริกันมองว่าทรัมป์นี่แหละจะเป็นตัวที่จะมา control เรื่องนี้ได้สกัดเรื่องนี้ได้
เพราะทรัมป์ก็พูดตลอดเวลาว่าต้องเขาเท่านั้น
ชัดเจนที่จะเป็นคนจัดการ
เออเขา
เด็ดขาด
เรื่องนี้เด็ดขาดใช่ไหม
เขาเป็นเจ้าของแชร์ลูกโซ่ใหญ่เขาเชื่อ
<laughs> แต่แต่ว่าทำได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งแต่ตอนนี้ด้วยนโยบายที่เขามามันสร้าง perception ให้กับคนอเมริกันว่า
ประเด็นไม่ได้อยู่ที่ทรัมป์ประเด็นอยู่ว่าคนเชื่อทรัมป์
คนเชื่อทรัมป์
ครับ
อื แต่มันจะมีโอกาสไหมถ้าสมมติว่าโอเคทรัมป์ได้รับอำนาจจริงจากการเลือกตั้งครั้งนี้ให้เป็นผู้นำสหรัฐแต่พออาจจะมาถึงจุดหนึ่ง คนก็อาจจะนึกว่า เออแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ ไม่ได้ดีเหมือนที่เราคิดอะไรเงี้ยแล้วแล้วอีกด้านหนึ่งเดโมแครตก็อาจจะไปทำการบ้านมาใหม่อะไรประมาณนี้อันนี้คือมองต่อไปในอนาคต
ขอนิดเดียวคือคือผมว่าเดโมแครตภายใต้แฮร์ริสเนี่ยตั้งแต่ไบเดนมาเลยด้วยซ้ำไป คือมีนโยบายแบบที่เรียกว่า half hearted คือมันครึ่งทาง
อืม
คือเหมือนเขารู้ว่าคนอเมริกันไปทางอนุรักษ์มากขึ้นไปทางขวามากขึ้น ก็พยายามที่จะขวาเขานิด
อืม
แต่ก็ไม่ทิ้งเสรีของตัว
อืม
มันเลยเป็น
กึ่งกึ่งกลางกลาง
อีหลักอีเหลือนะมันมันกลืนไม่
ไฮบริดไฮบริด
เออมันไม่ไฮบริดแบบไฮบริดแบบคนไม่อยากใช้อะครับมาถึงบอกเอ้ยน้ำมัน
<laughs>
ไม่เอาสิ่งแวดล้อมไม่สนใจเออ
อะไรเงี้ยเออ อันนี้ต่างกันมากนะเรื่องเรื่อง climate change เนี่ยคนละโยชน์เลยสองคนนี้
อ่า เออ เอออ๋อเออเออประเด็นนี้คนก็พูดเยอะว่าด้วยความที่รอบนี้ เดโมแครตขวามากขึ้นแฮร์ริสความความเอ่อมีความพยายามจะขวามากขึ้น
ครับ
ซึ่งจุดนี้มันกลายเป็นว่า จากที่แทนที่ว่าจะได้คะแนนมันกลับกันคือทำให้เสียคะแนน
คือแฮร์ริสเนี่ยพยายามจะเอาสองอย่างมารวมกันก็คือการแข่งขันกับจีน โดยบังคับให้จีนเนี่ยต้อง
อ่า
มีความรับผิดชอบต่อเรื่องของภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงมากขึ้น
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของคาร์บอน
อือฮึ
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยทรัมป์เสนอเปรี้ยงไปเลยว่าจะขึ้นภาษีจีน across the board หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นึกออกไหมมันมันฟังดู มันฟังดูหนักแน่นกว่า
ครับ
สำหรับคนที่กำลังรู้สึกว่าจมน้ำอยู่
อ่า
อยากถามคุณจักรภพนี่ดึงเข้ามาโยงกับไทยให้
เออ
โอเค
น่าน่าสนใจ ผมผม ใน บทความใน Financial Times วันอาทิตย์จะมีอันหนึ่งที่นักนัก ปรัชญาเขียนนะครับชื่อจูเลียนบากินีพูดถึงอ้างถึง
ครับ
Pew Research นะครับของสหรัฐอเมริกาการวิจัยบอกว่า
อืมอืมอืม
คน อเมริกันตอนนี้มันแบ่งพรรคแบ่งพวกมากจะถึงจุดที่ว่าเขามองฝ่ายตรงข้ามนะผมจะใช้คำว่าอย่างนี้นะ
อืม
Pew Research has shows that negative feelings towards people
อืม
with different views are increasing นะครับแล้วเขาบอกว่ามันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับคนที่การมองคนเห็นต่าง with more Americans believing that supporters of other parties are more close-minded ว่าคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามทางการเมืองเนี่ยเป็นคนคับแคบทางทางจิตใจ
อืม
dishonest ไม่มีความซื่อสัตย์นะครับ immoral นะครับไร้ศีลธรรมและ and unintelligent และโง่หรือไร้คือแล้วกลับมามองไทยคือคำถามที่ผมอยากจะถามคือการแบ่งสีแบ่งพรรคเนี่ย
นี่แหละ
สองประเทศนี้เนี่ยหมายถึงไทยกับสหรัฐอเมริกานะครับ
ถ้าเทียบกันเหรอ
เทียบกันอันไหนหนักกว่ากันเหมือนและต่างกันอย่างไร เพราะว่าของไทยนี่ก็มี hate speech มีใช่ไหมครับตอนนี้ระหว่างแดงกับส้มคุณจักรภพก็ก็น่าจะเป็น
เออ
casualty อยู่คนหนึ่งเลย
อยู่อยู่ในกระแสนั้นอยู่
ยิงข้ามไปข้ามมาที่เปรียบเทียบยังไงครับเพราะอเมริกานี่ก็แบบโอ้โหดูถูกแบบ
<laughs> เออ
ใช่ไหมครับดูถูกกันทั้งสองฝั่งเนี่ยผมฟัง
น่าคิดนะ
ที่มาจาก Trumpster ใช่ไหมครับ เราฟังมีคำแบบ
ทรัมป์อ่า Trumpster
ใช่ใช่
พวกทรัมป์อะไรอย่างเงี้ย พวกนี้ก็จะมีพวกอะไรด้อมส้มมีอะไรส้มอะไรอะไรเต็มไปหมดเลย
อืม
คุณจักรภพมองยังไงครับ ไทยกับอเมริกาความแตกแยกเกลียดชังกันทางการเมืองอันไหนเหมือนต่างอย่างไรและที่ไหนหนักกว่ากันครับ
อืม เรื่องนี้คุยกันได้ยาวเลยนะแต่ว่าเอาเอาสั้นๆสั้นๆ
เอาเลยครับ
โอเค
ผม <laughs> เรื่องทั้งประเด็นคือ ผมคิดว่า hatred คือความเกลียดชังเนี่ยมันคงเปรียบเทียบกันยากว่าใครมากกว่าใครนะพอมันเกลียดแล้วมันก็อยากให้อีกฝ่ายหนึ่งพังพินาศ
ครับ อืม อืม
อันนี้จะคล้ายกัน แต่สิ่งที่ต่างกันระหว่างไทยสหรัฐผมคิดว่าคนอเมริกันอาจจะถือเรื่องต่างๆเป็นส่วนตัวน้อยกว่าไทย
อืม
คนไทยเราก็อย่างที่รู้ว่า take it personal ใช่ไหมบางทีสมมติทะเลาะกันมึงก็ทะเลาะส่วนตัวไปด้วยอย่างเงี้ยมันเลยทะเลาะไปหมดเลย
อืม อืมอืม แยกไม่ออก
แยกไม่ออกทั้งที่ความจริงมันก็ไม่จำเป็นนะ
อืม
การเมืองก็การเมืองไปส่วนตัวก็ยังคบกันเรื่องอื่นได้
อ๋อโอเค
อืมอืม
ความเป็นส่วนตัวเนี่ยทำให้มันต่างกันในความรู้สึกผมนะ
อืม
ทำให้ของไทยเนี่ยมันจะ เปลี่ยนยากกว่าเพราะมันเอามาผูกกับตัวเองไง
อืม
คล้ายๆถ้าฉันเปลี่ยนฉันเสียหน้าด้วย
อืม
แต่คนหนึ่งเขาอาจจะไม่ได้คิดเรื่องหน้าก็เอาโอเคไม่ถูกก็เปลี่ยนไป
อืมอืม อืม
แต่ของเราเนี่ยได้ได้ผูกพันซะแล้วอะว่าเราเห็นอย่างนี้จะเปลี่ยนเป็นเรื่องใหญ่
ครับ ครับ ครับ
อันที่สองที่ผมว่าต่างกันก็คือว่า คนไทยเนี่ยไม่ได้ มีความเชื่อว่า อันนี้พูดกันตรงๆกันนะอาจจะฟังดูไม่ค่อยดีนิดนึง
ครับ
คนไทยไม่ได้คิดว่าประเทศไทยเนี่ยเป็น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 พาหนะที่จมไม่ได้ คือพูดง่ายๆว่าเราเห็นว่าเราไม่ได้รวยไม่ได้อะไรมากมายแต่คนอเมริกันเขามองบ้านเขาเนี่ยว่าเป็นเป็น
อืม อืมอืม
beacon of hope เป็นเป็นที่มาของความหวังพูดง่ายๆว่า
อืม
เขาอยากเอาตัวไปอิงกับประเทศเขาอย่างสมมุติว่าเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ย
อืม
พอมีใครมาเร้ากระแสเรื่องรักชาติสุดขั้ว
อืม
แบบหลงชาติอ่ะ
อืม
ก็ยังเอาอยู่นะ
อืม
ก็ยังเอาอยู่คือลืมเรื่องเศรษฐกิจไปชั่วคราวกลับมาหลงชาติกันสักพักหนึ่ง
อืม
เพราะว่าเขามีชาติของเขาเนี่ยเป็นเป็นเป็นที่ที่เขาบ่มเพาะ และยังมีคนบอกผมเร็วๆนี้แต่ไม่รู้เป็นความเห็นส่วนตัวหรืองานวิจัยว่า เพลงชาติอเมริกันก็ตามหรือว่า ธงอเมริกันก็ตามเนี่ยมันถูกออกแบบมาให้คนเนี่ยน้ำตาไหลครั้งแล้วครั้งเล่าอ่ะ
ฮึกเหิม
อ๋อ
อืม
คือมันเหมือน
ซาบซึ้งสุดๆ
มันเหมือนปลุกใจกันตลอดเวลา
ถูกต้องฮะ
อย่าไปดูบอลอย่างเงี้ยก็ต้องร้องเพลงกันแล้วก็เอานักร้องที่เก่งที่สุดที่เอาเด็กมาร้องเนี่ยมา
ถูก ของไทยเพลงชาติไทย
แล้วเราฟังแล้วของของเราก็ตึงแล้วก็จบ
อา
ครับ
อะนะซึ่งไม่ได้แปลว่าแย่ครับแต่เราไม่ได้มีจุดประสงค์จะเร้าใจปลุกใจอะ
อืม
ครับ
แต่เขาได้ปลุกใจกันอยู่ตลอดผมเลยคิดว่าตรงนี้มันเลยทำให้ เขาก็อาจจะมีอารมณ์ความรู้สึกแรงแต่ข้อดีอันหนึ่งที่เมืองไทยเราจะว่าข้อดีก็ไม่ได้คือคนอเมริกันเนี่ยเวลาเขาคิดอะไรขึ้นมาปั๊บเขามี action เลยนะ
อืม
เช่นสมมติว่าเขาคิดว่าจีนกำลังจะรุกรานประเทศเขาเขาไปรวมกลุ่มกับคนที่เกลียดจีนด้วยกันเลย
อืม
มันจะมีกลุ่มมีแคมเปญขึ้นมาเลยเราจะเห็นตัวตน
อืม
ครับ
อืม
ในขณะซึ่งไทยเราจะอยู่กับตัวเอง
อืม
แล้วก็ไม่ได้ออกมาเป็นกิจกรรมผมเลยไม่รู้อะไรมันดีกว่าอะไรนะแต่อย่างน้อยผมคิดว่าปัญหาบ้านเราอาจจะจัดการได้ง่ายกว่า
อืม อืม
เพราะอเมริกันพอเขาตัดสินใจว่าเขาคนละพวกเนี่ย ไม่รู้จะเอาอะไรมา
อืม
มามามาบอกว่าไม่ใช่อะไรจะเป็นเป็นกาวใจเป็นตัวกลาง
ครับ
ผมว่าอเมริกากำลังไปใกล้ๆยุโรปทุกทีคุณประวิตรและและน้องคือ อยู่ยุโรปสิผลการเลือกตั้งหลังๆเนี่ยคะแนนใกล้เคียงกันมากนะ
ครับ
ใช่
มันเกือบจะเรียกว่าการแบ่งแยกในสมบูรณ์ละ
อืม
ในยุโรปนะ
เหมือนอย่างในฝรั่งเศสอะไรเงี้ย
และอเมริกาก็เห็นไหมอเมริกาคราวนี้ก็เริ่มใกล้เข้ามา
อืม
คือ margin มันใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีทุกที
อืม
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube มติชนทีวีกันด้วยนะครับ